ครับผมเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการติดไดสตาร์ทนะครับ ใส่แบตเตอรี่ครับผมแล้วก็ เตรียมลองเครื่องนะครับ ZT หนึ่งร้อยแปดสิบ รุ่นสวิตช์กุญแจครับ ตอนนี้ก็ได้เติมน้ำมันเครื่องน้ำมันดีเซล น้ำผงกันสนิมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวช่างเช็คเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ฟังไฟหน้าครับ แบตไปไกลเลย ยืมแบตเข้ามา สุดสุดซ้ายแล้วแบต <laughs> ซ้ายสั่นครับ โอเคครับนี่ครับ สุดยอดครับ ช่าง ชำนาญนะครับ เร่งให้ฟังครับ เดี๋ยวนี่ครับเรียบร้อยก็เตรียมแพ็คเข้ารังนะครับนี่ ไฟหน้าครับ แพ็คสินค้าเข้าลังจัดส่งลูกค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เอ่ออย่าเพิ่งบ้านอย่าเพิ่งถอดแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายรูปกัน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง ก็ถ้าลูกค้าสนใจครับ ก็โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับ อ่าก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ